สวัสดีค่ะวันนี้จะพามาตำมะเขือยาวนะคะ ทำง่ายมากค่ะส่วนประกอบมี3อย่างนะคะพริกหอมแดงแล้วก็มะเขือยาวที่เรานำไปเผาเรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีนะคะหมู3ชั้นนะคะจะใส่ไม่ใส่ก็ได้นะคะแต่เราจะใส่ทุกครั้งนะคะเพราะว่ากินด้วยกันอร่อยมากนะคะก็เตรียมครกเลยค่ะแล้วก็ใส่พริกที่เรานำไปย่าง เลยค่ะ แล้วก็ใส่พริกเข้าไปเลยนะคะ ตรงที่ไม่ไหม้เราก็ แกะออกเลยนะคะ แล้วก็ตำไปเลยค่ะ ตำให้ละเอียดเลยนะคะ จะบอกว่าสูตรนี้ง่ายมากเลยนะคะต่อไปค่ะก็ใส่เป็นหอมแดงค่ะ ใส่เลยค่ะอันนี้เรานำไป ย่างหรือไปเผาเรียบร้อยแล้วนะคะแล้วก็เอาเปลือกออกเหมือนกัน ต่อไปนะคะเราก็จะใส่มะเขือที่เราเผาเรียบร้อยแล้วนะคะ นี่แล้วก็ใส่เข้าไปเลยค่ะ ตัดให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะเพื่อจะได้ตำได้ง่ายขึ้นค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ตำเข้ากันเลยค่ะเห็นไหมคะง่ายมากก็จะมีแค่3อย่างเท่านั้นนะคะ ตำให้ละเอียดเลยค่ะ ตำเสร็จก็จะประมาณนี้เลยนะคะ ยังไม่เสร็จนะคะ ถ้าเป็นสูตรของเรานะคะเราก็จะผัดอีกทีนึงนะคะผัด ให้มันร้อนนะคะแล้วก็ใส่หมูด้วยค่ะหมู3ชั้นทอดไปเลยค่ะ3ชั้นเนี่ยแล้วแต่นะคะจะแบบชอบสุก มากสุกน้อยก็ขึ้นอยู่กับ แต่ละบ้านนะคะ นี่แล้วก็ทอดไปเลยค่ะของเราก็จะสุกแล้วค่ะประมาณนี้นะคะที่เราพอใจค่ะแล้วก็ใส่มะเขือที่เราตำไปเลยค่ะ เบาไฟนะคะ ใช้ไฟอ่อนนะคะ ต่อไปเราจะปรุงนะคะก็จะมีผงปรุงรสนะคะใครจะใส่ เยอะใส่น้อยก็คืออยู่ที่ความชอบนะคะแต่แนะนำไม่ต้องใส่เยอะมากค่ะมันก็หวานอร่อยอยู่แล้วค่ะแล้วก็น้ำปลาแค่นั้นค่ะ2อย่างนะคะที่เราใส่นะคะ แล้วก็ผัดคนให้เข้ากันค่ะ
เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะเราก็ปิดท้ายด้วยนะคะสะระแหน่นะคะเราจะใส่ทุกครั้งนะคะหรือจะใส่เป็นผักหอมก็ได้ค่ะขึ้นอยู่กับความชอบเลยนะคะ ตักขึ้นจานเลยค่ะ ถ้ามีไข่ต้มด้วยยิ่งดีนะคะจะกินกับข้าวเหนียวข้าวสวยนี่ก็คืออร่อยมากค่ะนี่เป็นแบบนี้นะคะนี่สิ่งที่ขาดไม่ได้มาแล้วค่ะผักสะระแหน่นะคะ
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ